สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมือนี้พาเดินทางครับมาหาปู่ที่ทุกคนรอคอยพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาบริมาหาปู่นะครับท่านผู้ชม นะครับจะพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับมี เอฟ ซี ถามมากันหลายนะพี่น้องเนาะปู่ศูนย์ห้าได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ครับบ่าวเฒ่าก็ได้นำน้ำนะครับผม อ่านำน้ำมาถวายปู่นะครับสิบแพ็คท่านผู้ชม สาธุบุญนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ได้ร่วมทำบุญถวายน้ำกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมู นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่านำมาถวายปู่สิบแพ็คนะครับมื้ออื่นก็จะมีเดินทาง อ่านำไปถวายอีกพี่น้องนะครับเพราะว่าบ่าวเฒ่าสั่งมาไว้บ้านแล้ว นะครับสาธุบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมถวายน้ำ นะครับบุญกุศลหนุนนำครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำ นะครับมาฮอดแล้วท่านผู้ชมจังเข้าไปกราบนมัสการปู่ไปรับชมรับฟังนำกัน วันนี้นะครับ นำน้ำมาถวายปู่สิบแพ็คท่านผู้ชมนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปถวายอีกนะพี่น้องเนาะ สาธุบุญกับ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมถวายน้ำกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาถวายปู่ท่านผู้ชม
สาธุสาธุ
สาธุครับปู่
ลูกหลานสุขมันการวัน
สาธุครับผม เอานะครับท่านผู้ชมกราบนมัสการครับปู่
เจริญเจริญ
กราบนมัสการนะครับปู่
ท่านผู้ชม งวดที่แล้วบ่ได้เดินทางมาหาปู่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับผม งวดนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายอยู่พี่น้องนะครับ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่ศูนย์ห้า ท่านผู้ชมนะครับผม
หกเจ็ด
หกแปดครับปู่ เสียงนกเขาขันท่านผู้ชม
นกมันเยอะ ออก
สามศูนย์เก้าปู่
สามศูนย์
ครับ สามศูนย์เก้า สี่หนึ่งหนึ่งโอ้
สิบเอ็ด
อันนี้เป็นสูตรสามตัวแนมได้พี่น้องเด้อนะครับ หามักชุดสามตัวนะครับหามาเล็กไทยนะครับไปหาลอตเตอรี่ไว้อันนี้เป็นชุดสามตัวแนมสูตรปู โอ้เจ็ดสี่เจ็ดก็งามตัวปู ก็จะลงท้ายด้วยสามศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนี่ นะครับ หลักร้อยบวกหนึ่งหลักสิบบวกหนึ่งหลักหน่วยบวกสองจะเป็นสูตรสามตัวแนม
ฮ่า อืม
อ่านะครับ
เลขงามเนาะมันเนาะ
บานในกระสูตรสี่ทิศบ่ปู
มีทิศ
ครับ สูตรสี่ทิศเก่าหลักหน่วยเก่าตั้ง เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองพี่น้องแล้วก็สามสี่ห้าหก
งามเนาะเลยเนาะมันเนาะ
โอ้ได้ตรงตัวมักเบาเท่าไทยละ
งาม เลขสวยเลขสวย
อ่า อันนี้ชุดสี่ทิศ
สวยที่สุดสวยในซอย
นะครับ สี่ทิศจะมีสี่คู่ท่านผู้ชม เก้าสามสี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองหก
อ๋อ โปเชะอยู่อ่ะ
ครับ สี่ตัววินนะครับผม
สี่ตัววิน
ครับ
อ๋อ
สี่เอ้าคือหาตัวปู
อืม
<laughs> สามสี่ห้าหกเจ็ดเลยบ่ปู
อ่ามันมาเด้อ่า
ครับบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เขียนให้คือเก่าบ่ปู
มา อืมมาสั่น
ครับ
มันมันทั้งตัวทดตัวบ่ทดนะ
ครับ
สาม
ครับ
สี่บานก็มันก็สิมา ห้าบ่ล่ะ
ครับ
ห้าหก บานนี้ตัวตัวตัวห้องบ่บา
ครับ
เออตัวห้องบ่เว้นบานนี้ตัวห้องเว้นมันก็สิมา
อ่า
สาม สี่ หกเจ็ดนะจังสี่นะ
ครับ
จังสี่นะ
อ่า
เฮ็ด
อ่าท่านผู้ชมสูตรนี้นะพี่น้องเนาะ
อืม
ธรรมดาสี่ตัววินบ่แม่นปูคือจับจับสองสูตรบ่ได้จังได
เอา คือว่าเฮาสามสี่ ห้าหกนี่สามสี่ห้าหกนี่เฮาเฮาเฮาบ่เว้น
ครับ อ่า
คันเฮาบ่เอาหามันสิมาหกกับเจ็ด
ครับ เป็นสามสี่หกเจ็ด
นั่นนะ เออมันมันสิมีอยู่สองสองสูตร
อ่าพี่น้อง ครับ
เฮาเฮาคันเฮาบ่เว้นหามันก็สิหกมากับเจ็ดมันสิมาสิก็ได้นะ
อ่า ครับ
นี่สองตัวนี่ มันเป็นสั่น
เอาท่านผู้ชมให้ปูจับคู่ให้
อืมเอา จับคู่
ตัวยังไงได้อปู
หกเจ็ด ห้าเก้าเพิ่งมาดูเถอะวะห้าเก้าเก้าสาม สองสาม เอาสี่ทิศใส่น้ำแล้วเนาะ สี่ทิศป่าโบป่าเถียที่สี่ทิศก็ได้
เอาทั้งผีเลยปูจังบ่อันนี้ครับผม
ตัวพี่เราที่งงเขาที่งงเนาะ
ครับ
เก้าสาม
ครับผม เก้าสาม
อ่า เก้าสาม สามห้า แปดห้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ด สาม เก้าเจ็ดกลับเอาละ
ครับ อันนี้ปูจับให้ท่านผู้ชม
หลักสามสามห้าสองสาม สี่เจ็ด ห้าเก้า แปดห้า
ครับ
นั่น โอ้เหลวมา
เจ็ดสามก็ตรงกับชุดอยู่ในสูตรนี่เนาะพี่น้อง
เอออยู่ในสูตรนี่ละ
อันนี้ปูเขียนให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ
เขา
ที่จริงตามชุดจะเป็นสามสี่ห้าหก
ลักลักมัน อืม
นะครับกับสามสี่หกเจ็ดก็ได้ทาทาเว้นทาเว้นหาก็จะเป็นสามสี่หกเจ็ด
อืมมาเมื่อ
เดี๋ยว เอฟ ซี จะงง
เอาว่าสองสาม
ชุดสามตัวปู แต่แต่ปูมักครับถ้าปูมักกระจับเลยครับผม
สามตัว สามตัวก็
อ่าปูมักปูว่าตัวใดก็ครับผม
นี่ว่า
อ่าเอาถ้าปูมักกระจับใส่เลยครับผม
มึงมันติดอยู่เลย บ่เอาไว้ละเขายันนี่หรอกเอา
ครับ
ตัวนี้ก็ติดสาม สามตัวก็เอา เก้าสามตัวนี้ติดบ่ส่วนบ่ ส่วนแต่ เจ็ดสามเนาะ สองเก้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
อืม
ครับ
เก้าสาม เก้าสามใส่น้ำ มันหนึ่งบ่เราใส่หลักร้อยเนาะมีสามเนาะ มันมาที่หลักร้อยสามเนาะ เก้าสามตัวนี้เป็นมัด เป็นเจ็ดสามจน หก สองนี่ละนับกันเนาะ ตัวนี้ก็มาสองเก้าเจ็ด สองเก้าสาม
สองเก้าสามที่ปูอ่าเอาท่านผู้ชม
นี่ละเท่านี้ละ
ให้ปู ให้ปู เน้นให้วงให้บาทนี่
อิสโลโอ้ สามตัว สองตัวลงไปเก้าเจ็ดลงดีเนาะ
ครับ วงกลุ่มเก้าเจ็ดเลยท่านผู้ชม
เจ็ด กับ ห้าเก้าเก้าสาม ตัวนี้ละ
ครับ
อืม
สามตัวไอ้เน้นหางเน้นหางเดียวบ่ปู
มา สามตัวบ่ กันนี้เด้ก็มาน้ำกันอยู่นี่
ครับผม
บ่ม่วนว่าปู่เขียนคือบ่ม่วนว่า <laughs>
เอาใส่คาถาปู
หาคาถาบัดนี้ ลงคาถา รวยรวยรวยไม่เลิก อ้าว รวยไม่เลิก
เอานะครับท่านผู้ชม นะครับ ปูเน้นให้นะครับ วงกลมให้สองคู่ท่านผู้ชมครับชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัว
อืมโอเค
เอานะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับท่านผู้ชม อ่าปู่ศูนย์ห้าพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นชุดสามตัวแนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดสามตัวนี้ห้ามักกะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นี่ท่านผู้ชมนะครับ อ่าสามศูนย์เก้านะครับหลักร้อยเพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่งแต้มหลักสิบเพิ่มหนึ่งหลักหน่วยเพิ่มสองไล่มากก็จะลงท้ายด้วยสามศูนย์เก้าเหมือนเดิมก็จะได้ชุดสามตัวสามตัวแนม นะครับสูตรสี่ทิศเก้า สาม สี่ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง นะครับแล้วก็สูตร สูตรอีกสูตรหนึ่งเป็นสี่ตัววินแต่ว่ามันจะมีสองสูตรพี่น้อง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมอีกสูตรหนึ่งจะเป็นสาม สี่ หก เจ็ด นะครับสองสูตรห้าผู้ใดมักสูตรนั่นได้อท่านผู้ชมเด้อปูเขียนให้นำ นะครับสองตัวนะครับปูจับให้เก้าสาม นะครับตัวเน้นตรงกับสูตรสี่ทิศสามห้านะครับปูตัดออกจากชุดนี้พี่น้องเจ็ดสาม เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เก้า แปด ห้านะครับวงกลมให้สองคู่เก้าสามกับเก้าเจ็ด นะครับชุดสามตัวสองเก้าเจ็ดนะครับเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็สองเก้าสาม นะครับชุดสามตัวปูเน้นให้สองเก้าเจ็ดกับสองเก้าสาม อ่าเอาหามาคาชอบทำชม นะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ อ่า เป็นชุดบนล่างนะพี่น้องเด้อนะบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะปูเนาะเออ มักคู่ใดละปูกันนี่มักตัวใดคัก
สองเก้าเจ็ด
ๆปูมักสองเก้าเจ็ด อ่าชุดนี้เลยบ่ปู โอ้สองเก้าเจ็ดนี่พี่น้องนี่นี่ตัวปูวงให้เลย อ่า ดาบปูกระเน้นเก้าเจ็ดกับเก้าสามเอาซาถูกเนาะปูเนาะอ่าท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ครับให้โชคให้มานให้เฮง อ่า สาธุครับปู
อ่าเจริญเจริญลูกหลานเอาโศกโศกอ่า
สาธุครับผม
อ่าโศกโศกมัน